นิทานอีสป Aesop's Fables หมากับไก่ หมากับไก่เป็นเพื่อนรักกันมานาน วันหนึ่ง สัตว์ทั้งสองตัดสินใจเดินทางไปด้วยกัน เมื่อค่ำลงจึงแวะพักแรมที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ไก่บินขึ้นไปนอนบนกิ่งไม้ ส่วนหมานอนในโพรงต้นไม้ ครั้นฟ้าสาง ไก่ก็โก่งคอขันรับรุ่งอรุณ เอกเอกเอกเสียงไก่ขันดังไปไกล หมาจิ้งจอกได้ยินก็นึกอยากกินไก่ จึงคิดอุบายเดินไปที่ต้นไม้แล้วพูดกับไก่ว่า
เสียงของเจ้าไพเราะเหลือเกิน ได้โปรดลงมาร่วมร้องเพลงกับข้าหน่อยได้ไหม
ไก่รู้ทันเล่ห์กลหมาจิ้งจอกจึงตอบว่า
ได้สิ แต่ที่ใต้ต้นไม่มีตัวอะไรไม่รู้นอนขวางทางอยู่ เจ้าช่วยไล่ไปให้พ้นก่อนสิ
หมาจิ้งจอกคิดว่าไก่หลงกลจึงตรงไปที่โพรงต้นไม้ทำให้หมาดำที่ซ่อนอยู่ตื่น และกระโจนเข้ากัดหมาจิ้งจอกจนตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อเผชิญอันตราย จงมีสติและไหวพริบ ย่อมช่วยตนให้พ้นภัยได้ หมาจิ้งจอกกับแพะ หมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง เดินหิวน้ำมาก จึงเดินมาพบบ่อน้ำแห่งหนึ่ง ความที่กระหายน้ำมาก จึงไม่ทันระวังตัว ปีนตกลงไปในบ่อน้ำ ไม่ว่าจะพยายามตะเกียกตะกายเท่าไหร่ก็ขึ้นไม่ได้ เพราะปากบ่อสูงเกินไป แพะตัวหนึ่งเดินผ่านมาจึงร้องถามด้วยความสงสัยว่า
เจ้าลงไปทำอะไรในบ่อน่ะ
หมาจิ้งจอกคิดขึ้นได้และตอบว่า
ก็มาในบ่อน้ำวิเศษนะสิ ข้ากะว่าจะดื่มซะให้หมด แต่ข้าจะแบ่งให้เจ้าสักหน่อยก็ได้ รีบกระโดดลงมาสิ
แพะได้ฟังก็หลงเชื่อ กระโดดลงไปโดยไม่ทันยั้งคิด หมาจิ้งจอกได้ที กระโดดขึ้นเหยียบหัวแพะ ทะยานปีนขึ้นจากบ่อไปสำเร็จ แล้วหันมาเยาะเย้ยแพะว่า
เจ้าแพะโง่เขลา เจ้าหาทางขึ้นจากบ่อเองก็แล้วกัน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงคิดไตร่ตรองก่อนเชื่อคำพูดของผู้อื่นโดยง่ายดาย
หมาจิ้งจอกกับเม่น หมาจิ้งจอกตัวหนึ่งกำลังข้ามลำธาร แต่ต้านแรงกระแสน้ำเชี่ยวไม่ไหว จึงเสียหลักถูกน้ำซัดไปติดอยู่ที่ซอกโขดหินกลางลำธาร หมาจิ้งจอกพยายามดิ้นรนจนหมดแรง แต่ก็ดิ้นไม่หลุด ฝูงเหลือบจึงพากันมาตอมดูดเลือดอย่างหิวโหย เม่นตัวหนึ่งเดินมาที่ริมน้ำลำธาร เห็นฝูงเหลือบรุมกัดหมาจิ้งจอกก็สงสาร
เจ้าคงจะเจ็บปวดมาก ข้าจะไล่เหลือบพวกนี้ให้มะ
หมาจิ้งจอกรีบตอบทันควัน
ไม่ต้องหรอก เพราะเหลือบฝูงนี้ดูดเลือดข้าจนอิ่มแปร่แล้วล่ะ ก็แค่ตอมเฉยๆ นี่เจ้าไม่ต้องไล่เหลือบฝูงนี้ไป เพราะเหลือบฝูงใหม่มาก็จะแหมมาดูดเลือดข้าอีก คราวนี้ข้าคงไม่รอดแน่
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การหลีกหนีจากความทุกข์ตรงหน้าอาจได้พบความทุกข์ที่ใหญ่หลวงกว่า หมาในรางหญ้า หมาตัวหนึ่งชอบแอบเข้าไปนอนหลับอยู่ในรางหญ้าของโรงนา เมื่อวัวตัวหนึ่งเดินเข้าไปกินหญ้า เจ้าหมาก็ลุกขึ้นเห่าเสียงเกรี้ยวโกรธ ไม่ให้วัวได้กินหญ้า วัวจึงพูดด้วยความอดกลั้นว่า
เจ้าหมาเกเร แม้แต่หญ้าเจ้าก็ไม่กิน เจ้าก็ยังขัดขวางไม่ให้ข้ากินอีกหรือ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนมีนิสัยหวงแหน มักสร้างให้ผู้อื่นเดือดร้อนอยู่เสมอ หมาป่ากับฝูงแกะ แกะฝูงหนึ่งอาศัยอยู่อย่างสงบสุขมานาน มีหมาเลี้ยงแกะคอยเฝ้าดูแลและระวังภัยให้ ต่อมามีหมาป่าฝูงหนึ่ง หวังจะจับกินแกะ จึงคิดอุบายส่งตัวแทนไปเจรจากับฝูงแกะ ตัวแทนหมาป่าพูดว่า
ข้าว่า พวกเรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่า ไฟข้าจะส่งลูกหมาป่าให้พวกเจ้า ไว้เป็นตัวประกันเพื่อรับรองความปลอดภัย ส่วนพวกเจ้าก็ส่งหมาเลี้ยงแกะมาให้พวกข้าดีไหม พวกเราจะได้ปรองดองกันเสียที
ฝูงแกะตอบอย่างซื่อสัตย์ ฝูงแกะเห็นดีงาม จะได้ไม่ต้องพึ่งหมาเลี้ยงแกะอีก ส่งหมาเลี้ยงแกะให้หมาป่าไปโดยไม่ยั้งคิด ฝูงหมาป่ากับแกะยืนแยกเขี้ยว หมาป่าพูดว่า
เจ้าพวกแกะโง่เอ๋ย คิดหรือว่าพวกข้าอยากเป็นเพื่อนกับพวกเจ้าจริงๆ ยังไงพวกเจ้าก็เป็นอาหารของพวกข้าอยู่ดี
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ยากที่ศัตรูร้ายจะกลับกลายเป็นมิตรที่ดีได้
หมาป่ากับหมาจิ้งจอก หมาป่าตัวหนึ่งเก็บตุนอาหารไว้มากมาย หมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง เดินผ่านหน้าโพรงหมาป่า จึงร้องถามว่า
จะทำอะไรอยู่ในโพรงนะ พักนี้ข้าไม่เห็นเจ้าออกมาไม่เห็นเลย
หมาป่าระแวงว่าจะถูกขโมยอาหารจึงแกล้งตอบไปว่า
ข้าไม่สบายนะ ต้องนอนพัก อีกไม่นานก็จะหายดี
หมาจิ้งจอกสงสัยไม่เชื่อหมาป่า วันต่อมาจึงแอบไปที่โพรงหมาป่า เห็นอาหารมากมายอยู่เต็มโพรงก็อยากกิน หมาจิ้งจอกจึงเดินมาบอกคนเลี้ยงแกะว่า หมาป่าจับแกะของท่านกิน และให้คนเลี้ยงแกะฆ่าหมาป่าซะ เมื่อคนเลี้ยงแกะฆ่าหมาป่าตายแล้ว ก็เข้าครอบครองโพรงหมาป่าแทน แต่คนเลี้ยงแกะก็ย้อนกลับมาฆ่าหมาจิ้งจอกด้วยเช่นกัน เพราะกลัวว่าจะไปขโมยกินแกะของตน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว หมูป่ากับหมาจิ้งจอก หมูป่ารูปร่างกำยำตัวหนึ่งกำลังลับเขี้ยวยาวโง้งกับโคนต้นไม้ หมาจิ้งจอกเดินผ่านมาจึงร้องทักว่า เจ้าจนเสียเวลาลับเขี้ยวไปทำไม ในเวลานี้ไม่เห็นจะมีอันตรายอะไรเลย หมูป่าจึงพูดว่า ก็เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะสิยามมีภัย เจ้าคิดหรือว่าจะมีเวลาได้ลับเขี้ยวอย่างนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อป้องกันภัยอยู่เสมอ
ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แวะมาเล่นเกมที่ mosu ดอท fun เกมสะอาดสำหรับครอบครัว